อกไม่ฟู น้องสาวไม่ฟิต เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ ใครที่มีปัญหา ช่องคลอดไม่กระชับ ปัญหาการตกขาว อกไม่เต่งตึง ผิวพรรณไม่สดใส อาการเหล่านี้อย่ามองข้ามค่ะ โดยทั่วไปนะคะ หน้าอกของคุณผู้หญิงจะมีขนาดที่ต่างกันค่ะ การที่มีหน้าอกหย่อนคล้อยไม่กระชับ เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่ที่กำลังให้นมบุตร ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือว่าอายุก็มีส่วนนะคะ การที่มีลมออกทางช่องคลอดขณะที่มีเพศสัมพันธ์ ขณะที่มีการไอหรือจาม และมีการปัสสาวะเล็ด ฮอร์โมนที่แปรปรวนเหล่านี้นะคะ ส่งผลให้คุณผู้หญิงเกิดความไม่มั่นใจ ทั้งกับตัวคุณผู้หญิงเองแล้วก็คนใกล้ชิดค่ะ มีคนไข้นะคะเข้ามาปรึกษาในหลายช่วงอายุมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในวัย ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงวัยทำงาน หรือจนกระทั่งวัย สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยทองนะคะ ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาปรึกษา เราเองก็ได้แนะนำวิธีการรักษาหลากหลายทางค่ะ ซึ่งเป็นทางที่ค่อนข้างรักษาแบบเจ็บตัว แล้วก็มีราคาค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ และนี่ค่ะเป็นทางเลือกสำหรับคุณผู้หญิงเลย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มาฟินเซ่เลดี้พัทพิมโรสค่ะ มีสารสกัดที่สำคัญทั้งหมด หก ชนิด ซึ่งได้รับการวิจัยแล้วว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด สารสกัดจากน้ำมัน Evening Primrose ถั่วเหลือง ตังกุย แคนเบอรี่ โกจิเบอรี่ และคอลลาเจนไตรเปปไทด์ ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีความเป็นธรรมชาติ และได้รับมาตรฐานทำให้สามารถมั่นใจได้เลยค่ะ หลักๆนะคะจะช่วยในเรื่องของสมดุลระบบหมุนเวียนโลหิต เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง ลดปัญหาการตกขาว ทำให้หน้าอกเต่งตึง และชะลอความหย่อนคล้อยได้ และจะช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย เพื่อฟื้นฟูร่างกายได้อย่างเต็มที่ค่ะ หลังจากรับประทานต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วัน พบว่าผู้ทดลองเกิดการเปลี่ยนแปลงและซื้อซ้ำ แนะนำว่าให้ทานวันละ สอง เม็ดก่อนนอน เพราะเราเข้าใจผู้หญิง สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ แนะนำเลยค่ะ มาฟินเซ่ เลดี้พลัสพิมโรส